รายการ Money Shot รู้ก่อนรู้ลึกรู้เท่าทันทุกเกมการเงินดำเนินรายการโดยยุทธนา กระบวนแสง ช่วงรู้ก่อนรู้ลึกรู้เท่าทันทุกเกมการเงิน กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการ Money Shot รู้ก่อนรู้ลึกรู้เท่าทันทุกเกมการเงินรายการ Money Shot โดยผมยุทธนา กระบวนแสงทางสวทคลื่นข่าวคุณภาพ เอฟ เอ็ม เก้าสิบเจ็ด จันทร์ถึงศุกร์บ่าย สามโมงถึง สี่โมงเย็นเราพบกันที่นี่นะครับส่วนวันเสาร์และวันอาทิตย์พบกันทาง เอฟ เอ็ม หนึ่งศูนย์หนึ่ง ในรายการ Money Plus ตั้งแต่บ่าย สามโมงเป็นต้นไปและอย่าลืมนะครับดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน Money Plus ของเราจะได้เอาไว้ฟังรายการของเราทั้งสดและย้อนหลังได้โดยไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นในการดาวน์โหลดนะครับได้ทั้งระบบปฏิบัติการ Android แล้วก็ iOS นะครับเข้าไปที่ Play Store หรือ App Store ก็ได้แล้วไปพิมพ์คำว่ายุทธนายอยักษ์สระอุทอทหารทอทงนอหนูสระอาพิมพ์คำว่ายุทธนาพิมพ์เป็นภาษาไทยเท่านี้ก็สามารถจะดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน Money Plus ของเราได้แล้วเชิญได้เลยนะครับส่วนทางเลือกในการลงทุนที่น่าสนใจครับทางบลจ.กสิกรไทยเสนอขายกองทุนเปิด เอส เอฟ Plus นะครับบลจ.กสิกรไทยเสนอขายกองทุนเปิด เค เอส เอฟ Plus ระหว่างวันที่ ยี่สิบสาม จนถึง ยี่สิบเก้า มีนาคมนี้เพื่อเป็นทางเลือกสำหรับผู้ลงทุนที่ต้องการแหล่งพักเงินท่ามกลางภาวะผลตอบแทนในตลาดต่ำแต่ต้องการโอกาสรับผลตอบแทนที่จูงใจพร้อมทั้งยังมีสภาพคล่องสูงสามารถซื้อขายได้ทุกวันทำการโดยกองทุนนี้เป็นกองทุนตราสารหนี้ที่มีนโยบายลงทุนในเงินฝากตราสารหนี้ภาครัฐและภาคเอกชนทั้งในและต่างประเทศโดยมีสัดส่วนการลงทุนต่างประเทศได้สูงสุดถึง เจ็ดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ พร้อมทั้งอาจลงทุนในตราสารที่มีลักษณะของสัญญาซื้อขายล่วงหน้าแฝงและสัญญาซื้อขายล่วงหน้าเพื่อเพิ่มโอกาสสร้างผลตอบแทนด้วยโดยกองนี้มีนโยบายป้องกันความเสี่ยงจากอัตราแลกเปลี่ยนทั้งจำนวนนะครับนี่คือกองทุนเปิด เค เอส เอฟ Plus นะครับเริ่มต้นลงทุนขั้นต่ำเพียงห้าร้อยบาทเท่านั้นสนใจสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ธนาคารกสิกรไทยทุกสาขาหรือที่ K Asset Contact Center ศูนย์ สอง หก เจ็ด สาม สาม แปด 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 ศูนย์ สอง หก เจ็ด สาม สาม แปด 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 นะครับคุณผู้ฟังครับไทยเลนคารุกตลาดรถเช่าครั้งยิ่งใหญ่สนับสนุนคนไทยเที่ยวเมืองไทยกับโปรโมชั่นแรงแห่งปีไทยเรนคารักคนไทยชวนเที่ยวไทยนะครับเริ่มราคาพิเศษตั้งแต่ยังไม่เข้า low season รองรับทุกฤดูท่องเที่ยวกว่า สามสิบ สาขาของไทยเรนคามีรถเตรียมให้เช่ากว่า แปดพัน คันทั่วไทย Toyota Yaris Nissan Almera เพียง สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับแต่ถ้าเป็น Toyota Fortuner Mitsubishi Pajero Sport ราคา เก้าร้ ร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้น สนใจเช่ารถโทรเลยครับที่ไทยเลนอาคา ศูนย์ สอง เจ็ด สาม เจ็ด แปด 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 ศูนย์ สอง เจ็ด สาม เจ็ด แปด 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 หรือ ดับเบิลยู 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 ดอท ไทยเลนอาคา ดอท คอม เที่ยวให้สนุกมีความสุขกับการพักผ่อนนะครับ ศุภาลัยจำกัดมหาชนจัดโปรโมชั่นศุภาลัยบิ๊กโบนัสมอบความสุขและโปรโมชั่นสุดคุ้มสำหรับการจองบ้านและคอนโดมิเนียมสร้างเสร็จพร้อมโอนของศุภาลัยนะครับนี่คือศุภาลัยบิ๊กโบนัสมอบสิทธิพิเศษสำหรับผู้ที่จองโครงการบ้านและคอนโดมิเนียมสร้างเสร็จพร้อมโอนตั้งแต่ หนึ่ง มกราคม ห้าแปด จนถึง สามสิบเอ็ด มีนาคม ห้าเก้า เท่านั้นนะครับสอบถามเพิ่มเติมเกี่ยวกับโปรโมชั่นพิเศษศุภาลัยบิ๊กโบนัสได้ที่สำนักงานขายหรือที่ศุภาลัยสมาร์ทเซ็นเตอร์ หนึ่งเจ็ดสองศูนย์ หนึ่งเจ็ดสองศูนย์ หรือ ดับเบิลยู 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 ดอท สุภาลัย ดอท คอม เชิญได้เลยนะครับคุณผู้ฟังครับซัสโก้ซัสโก้น้ำมันไทยที่คุณมั่นใจซัสโก้ดำเนินธุรกิจจำหน่ายน้ำมันเชื้อเพลิงมากว่า สามสิบเจ็ด ปี ปัจจุบันมีสถานีบริการทั่วประเทศ สองร้อย กว่าแห่ง ให้บริการทั้งน้ำมันเชื้อเพลิงก๊าซ เอ็น จี วี และก๊าซ แอล พี จี น้ำมันซัสโก้มาจากโรงกลั่นไทยออยล์ซึ่งเป็นโรงกลั่นน้ำมันที่ใหญ่และทันสมัยที่สุดของประเทศนะครับที่ซัสโก้มีน้ำมันเบนซิน เก้าสิบห้า ให้บริการด้วยนี่คือซัสโก้ซัสโก้น้ำมันไทยที่คุณมั่นใจนะครับส่วนช่วงนี้ครับคุณผู้ฟังครับมาติดตามดูนะครับเรื่องของความน่าสนใจในการลงทุนของสินทรัพย์ประเภทตราสารหนี้โดยเฉพาะการลงทุนผ่านทางกองทุนรวมนะครับมาติดตามดูครับช่วงนี้ผมเรียนเชิญท่านรองกรรมการผู้จัดการจากบลจ.กสิกรไทยคุณชัชชัย สฤษดิ์อภิรักษ์หรือพี่ชวงให้เกียรติมาคุยและให้ความรู้กับเราด้วยในช่วงนี้ครับสวัสดีครับพี่ชวงครับ
ครับ สวัสดีครับคุณยุทธนา
อ่าก่อนอื่นขอแสดงความยินดีด้วยนะครับที่กองทุนตราสารหนี้ของบลจ.กสิกรไทยก็คว้ารางวัล Morningstar Thailand Fund Award สองพันสิบหก นะครับประเภทกองทุนตราสารหนี้ระยะกลางและยาวนะครับได้แก่กองทุนเปิด
ใช่ครับ
K ตราสารหนี้หรือ K-Fix จากบลจ.กสิกรไทยนะขอแสดงความยินดีด้วยครับพี่ชวงครับ
ครับผม ครับ ขอบคุณมากครับ ได้เป็นปีที่สองติดต่อกันเลยนะครับ
ครับ
แล้วก็เป็นครั้งที่สามในรอบสี่ปีครับ
โอ้โหยอดเยี่ยมนะได้รางวัลนี้สองปีซ้อนๆติดต่อกันแล้วก็เป็นการได้รางวัลเป็นครั้งที่สามในรอบสี่ปีล่าสุดด้วยนะครับ
ครับ ครับ ครับ
นะทีนี้อยากให้พี่ชวงเริ่มต้นนี้ครับช่วยอธิบายให้เราฟังหน่อยว่าอะไรคือจุดเด่นของกองนี้กองทุนเปิด K ตราสารหนี้หรือ K-Fix ที่สามารถคว้ารางวัลนี้มาได้ครับพี่ชวงครับ
ครับผม การเกณฑ์การให้รางวัลของ Morningstar ที่เราได้รับมาเนี่ยเขามีสองส่วนคือให้เป็นส่วนของผลตอบแทน
ครับ
แปดสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
และเป็นส่วนของความแกว่งตัวของมูลค่าหน่วยลงทุน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
เอ่อสองส่วนเนี้ยนะฮะ
ครับ
ส่วนของผลตอบแทนนี่พอเข้าใจ
ครับ
แต่อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่มองการแกว่งตัว อันเนี้ยช่วยอธิบายเพิ่มเติมหน่อยได้ไหมครับ
แกว่งตัวที่เขาเรียกว่าภาษาหุ้นจะเรียกว่า volatile หรือว่าจะเรียกมูลค่าหน่วยเนี่ยเนื่องจากว่ากองทุนมันมีการบันทึกตามราคาตลาดหรือว่า mark to market
ครับ
เพราะฉะนั้นราคามันก็อาจจะแกว่งไปแกว่งมาคือกองพวกถ้าเป็นกองพวกตลาดเงินเนี่ยมันจะแกว่งน้อยมากเพราะว่าอายุตราสารมันสั้นๆ
อืม ครับ
แต่ว่าผลตอบแทนมันก็จะน้อยถ้าลูกค้าแบบไม่แกว่งพวกนั้นเนี่ยเรื่องความแกว่งตัวเขาน้อยมากแต่ตัวผลตอบแทนมันก็น้อย
ครับ
แต่ว่า เค ฟิก เนี่ยอาจจะมีความแกว่งตัวแกว่งอาจจะขึ้นหรือลงอย่างเงี้ยนะครับ
ครับ
ยกตัวอย่างอย่างนี้ว่าผลตอบแทนพอมันพอมันแกว่งมากเนี่ยคือถ้าเราลงทุนในตราสารที่อายุยาวเนี่ยมันก็มีโอกาสสร้างผลตอบแทนที่ดีได้
ครับ อืม
แต่ว่าคนที่ลงทุนเคยต้องรับนะว่ามันอาจจะมีความแกว่งตัวด้วย
ครับ
สิ่งที่ได้รางวัลมาก็คือว่าผลตอบแทนบวกกับความแกว่งตัวเนี่ยถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีมากหน่อยเพราะว่าเขาคิดเป็นข้อมูลย้อนหลังถึงห้าปีเลยนะครับ
ครับ ครับ ดูตามเกณฑ์นี้ก็แสดงว่าผลตอบแทนค่อนข้างสวยแล้วก็แกว่งตัวไม่เยอะใช่ไหม
คือให้ อาจจะมีแกว่งตัวบ้างนะครับตามสมควรแต่ผลตอบแทนถือว่าชดเชยความแกว่งตัวนี้ไปได้ครับ
อ่า ครับ เขาดูย้อนหลังกี่ปีครับ
ดูห้าปีโดยให้น้ำหนักเยอะสุดในปีที่ผ่านมาประมาณเกือบเกือบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ที่เหลือก็ไปปีที่สอง สาม สี่ ห้า
อย่างนี้ถือว่าสะท้อนได้ใกล้เคียงเลยใช่ไหมครับ
ครับผม
อืม นะ ย้อนหลัง ห้า ปี แต่ว่าให้น้ำหนักค่อนข้างเยอะสำหรับปีล่าสุด ก็คือปีที่แล้วใช่ไหมฮะ
ครับ ใช่ครับ
อันนี้คือที่มาของการได้รางวัลนี้ของทางกองทุนเปิด
ครับ
เค ตราสารหนี้หรือ เค ฟิก จากบลจ.กสิกรไทยนะครับ
ครับ
ทีนี้ขอเจาะลึกหน่อยว่าทางบลจ.กสิกรไทยเองเนี่ยมีกลยุทธ์ในการบริหารกองทุนนี้ เค ฟิก กองทุนเปิด เค ตราสารหนี้เนี่ยบริหารยังไงใช้กลยุทธ์การบริหารยังไงถึงได้คว้ารางวัลได้ขอดูกลยุทธ์หน่อยครับ
ครับผมแบ่งเป็นสองส่วนอย่างนี้สิ่งที่ลงทุนเนี่ยนะครับกองทุนจะมีการลงทุนในเงินฝากในพันธบัตรแล้วก็ตราสารหนี้ภาคเอกชนส่วนการจัดสรรว่าจะลงสัดส่วนส่วนไหนกี่เปอร์เซ็นต์เนี่ยผู้จัดการกองทุนก็จะวางแผนระยะ
ครับ
สามถึงหก เดือนล่วงหน้าเลยว่า
อืม
เราจะเอาถือสัดส่วนสักเท่าไหร่
ทั้งหมดเนี่ยในประเทศทั้งหมดใช่ไหมครับ
ในประเทศทั้งหมดครับตอนนี้ก็จะมีแบ่งสัดส่วนแล้วว่าเป็นภาคของส่วนธนาคารพาณิชย์ส่วนพันธบัตรแล้วก็ส่วนตราสารหนี้เอกชนพอแบ่งส่วนอย่างนี้เสร็จแล้วเนี่ยใน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยจริงๆมันจะเรียกว่าแบ่งเป็นส่วนภาษาอังกฤษก็เรียกว่า core port คือส่วนที่แบบตั้งใจถือ maintain สัดส่วนเป็นหลักๆอยู่อย่างเงี้ย
สัดส่วนหลักเนี่ยเป็นสินทรัพย์ประเภทไหนครับ
ตัว core เนี่ยนะครับตัวเงินฝากเนี่ยมันคงเปลี่ยนมือไม่ได้แต่ว่าส่วนที่เหลือเนี่ยพันธบัตรหรือว่าตราสารหนี้เอกชนเนี่ยเปลี่ยนมือได้เนี่ยเราก็จะตั้งใจแล้วว่าประมาณสองในสามที่เราเรียกว่าเป็น core ของพอร์ตมาเลยเนี่ยว่าเราตั้งใจจะอยู่ว่าสมมุติว่าอายุอายุสองปีอยู่สักประมาณสองในสามนี่นะ
ครับ
แล้วก็อีกหนึ่งในสามเนี่ยเราจับกับจังหวะตลาดที่จะหมุนไปหมุนมา
สินทรัพย์หลักของกองนี้ที่ไปลงเนี่ยเป็นเงินฝากเป็นตราสารหนี้ภาครัฐหรือภาคเอกชนมากที่สุดครับ
เงินฝากมีประมาณสัก ยี่สิบถึงยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์
อืม
ส่วนที่เหลือก็ประมาณ เจ็ดสิบ เจ็ดสิบห้าถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะเป็นตราสารภาครัฐกับภาคเอกชนนะครับ
อันนี้เป็นสินทรัพย์หลักๆที่กองนี้เข้าไปลงนะครับ
ใช่ครับ
นะครับ แล้วก็กลยุทธ์เนี่ยก็คือการสับเปลี่ยนในการลงสินทรัพย์แต่ละประเภทในแต่ละห้วงเวลาเนี่ย อันเนี้ยต้องอาศัยการตัดสินใจที่เฉียบขาด และก็ประสบการณ์ของผู้จัดการกองทุนมากๆเลยใช่ไหมครับ
ครับ ครับเพราะว่าความเสี่ยงของลงทุนตราสารหนี้คุณยุทธนาเวลามองไปในตลาดเนี่ยตัวแรกที่เรากังวลจะเรียกว่าให้ความใส่ใจมากที่สุดคือเรื่องของความน่าเชื่อถือว่าเรื่องความผิดนัดชำระภาษาการเงินเรียกว่าเป็น default risk เนี่ยหนี้เอกชน
ภาษาชาวบ้านนี่คือกลัวชักดาบ
ใช่ครับ
<chuckles>
เพราะฉะนั้นตัวนั้นเนี่ยเราก็จะมีการวิเคราะห์ไม่แพ้ของพวกทำวิเคราะห์หุ้นเพราะจริงๆมันเหมือนกับเป็นการทำวิเคราะห์สินเชื่อของของแบงก์พาณิชย์เลยนะครับว่าเหมือนจะเป็นการปล่อยสินเชื่อ
ครับ
พูดภาพแบบนั้นนะครับเพียงแต่ว่าอันนี้เป็นตราสารที่เปลี่ยนมือได้
ครับ โอ้ใช้หลักเดียวกับการปล่อยสินเชื่อ
ครับ
อย่างละเอียดละออเลยนะพี่
ครับแล้วก็อันต่อมาก็จะไปดูถึงแนวโน้มของอัตราดอกเบี้ยในตลาดแนวโน้มปัจจัยนี้ต้องดูทั้งต่างประเทศในประเทศดูทั้งว่าแนวโน้มการปล่อยสินเชื่อของธนาคารพาณิชย์เพราะจะมีส่วนมาดึงเรื่องอัตราดอกเบี้ยเงินฝาก
ครับ อืม โอ้โห
ครับ
ดูละเอียดมากเลยนะ
แล้วก็ยังอีกส่วนสุดท้ายนะครับดูเรื่อง
ครับ
demand supply ว่ามีโอกาสไหมว่าภาครัฐเนี่ยสำนักบริหารหนี้สาธารณะจะออกพันธบัตรมากน้อยขนาดไหนแล้วก็
อืม
fund flow จากต่างประเทศเงินจากต่างประเทศไม่ได้เข้าเฉพาะตลาดหุ้นนะครับเข้าตลาดตราสารหนี้เหมือนกัน
ครับ ใช่
เราก็วิเคราะห์ว่าเขามีโอกาสจะมาเข้าตราสารระยะสั้นหรือยาวช่วงนี้จะเข้าหรือจะออก
ครับ อืม
มากน้อยเพียงไรก็จะดูสามปัจจัยใหญ่ๆนะครับคือความเสี่ยงเรื่องผิดนัดดูแนวโน้มอัตราดอกเบี้ยแล้วก็ดู
ครับ
demand supply หรือว่า fund flow ของตลาดตราสารหนี้
เอาละครับ ขยับมาถึงเรื่องของกองทุนเปิด เค ตราสารหนี้กองเนี้ย เค ฟิก จากบลจ.กสิกรไทยเนี่ย ตอบโจทย์ผู้ลงทุนรายย่อยไหม ตอบโจทย์ผู้ลงทุนหลักๆเนี่ยเป็นกลุ่มไหนกันแน่ครับพี่ชวง
ตอบได้ทั้งรายย่อยหรือว่ารายใหญ่เลยที่บอกว่าได้ตั้งแต่รายย่อยเพราะว่าเราไม่ได้ลงทุนตราสารที่เป็นเขาเรียกว่าต่ำกว่า investment grade
อืม
ถ้าพวกต่ำกว่า investment grade เยอะๆพวกนั้นเนี่ยหรือว่ากองพวก enhance เนี่ยอันนั้นจะเหมาะกับรายใหญ่เพราะว่าเป็นเกณฑ์ของทางการแต่เนี่ยเราให้ลงได้ทั่วไปเลยเพียงแต่ว่าตัวสำคัญคือต้องถือยาวหน่อยนะ
อืม
เพราะเมื่อกี้ผมเรียนตอนแรกว่ากองเนี่ยได้รางวัลมาแต่ว่ามันมีความแกว่งตัวอยู่บ้างพอสมควรเพราะฉะนั้นเหมาะสำหรับคนที่ถือได้ยาวยาวขนาดไหนก็อาจจะประมาณหกเดือนขึ้นไป
อ่า ต้องถือยาวตั้งแต่ หก เดือนขึ้นไป
ครับเหมาะแบบนั้นครับเพราะว่าบางเดือนมันผลตอบแทนติดลบงั้นใครถือสั้นๆจะตกใจครับ
ครับ เหมาะสำหรับเป็นที่พักเงินพักใจชั่วคราว หรือว่าเหมาะสำหรับเป็นการกระจายความเสี่ยงในการลงทุนด้วยครับ
เป็นการกระจายความเสี่ยงในการลงทุนครับเพราะว่าถ้าพักมันต้องต้องพักนานหน่อยครับเพราะเวลาพูดถึงพักเงินแต่ถ้าคิดว่าเนี่ยต้องการเป็นกระจายการลงทุนมาไว้ส่วนที่เป็นด้านเป็นฝั่งตราสารหนี้เนี่ย
อืม ครับ
สักช่วงหกเดือนขึ้นไปกองนี้ก็เหมาะสมครับ
อืม นะ เหมาะสมนะสำหรับการกระจายความเสี่ยง แล้วก็เอาเงินมาลงทุนในสินทรัพย์ที่มีความเสี่ยงต่ำๆนะครับ
ครับ
และก็เหมาะสำหรับผู้ที่จะลงทุนพร้อมจะเอาเงินเย็นๆเนี่ยมาลงทุนด้วยระยะเวลาตั้งแต่ หก เดือนขึ้นไป แต่ไม่เหมาะสำหรับคนที่ต้องการพักเงินระยะสั้นๆ
ครับ
<laughs> อ่าไม่เหมาะนะฮะเหมาะสำหรับผู้พร้อมจะถือยาวตั้งแต่
ครับ
หก เดือนขึ้นไปสำหรับกองนี้ เค ฟิก หรือกองทุนเปิด K ตราสารหนี้นะครับ
ครับ
ทีนี้ไฮไลท์อยู่งี้ครับพี่ชงครับอยากขอย้อนกลับไปดูผลการดำเนินงานดูผลงานย้อนหลังของ เค ฟิก กองนี้สักหน่อยได้ไหมครับพี่ชวง
ได้ครับ ประโยคแรกต้องพูดตามคำของกลตบอกว่าผลการดำเนินงานในอดีตไม่ได้สะท้อนในอนาคตพูดไม่ได้การตัวเองแต่ว่าต้องเรียนเพราะว่าบางท่านอาจจะคิดว่าผลตอบแทนอ้างอิงจากของเก่าแบบนี้แล้วจะเป็นอย่างนี้ไปตลอดมันจะไม่ใช่นะครับ
อ่า ครับ
ของเคฟิกเนี่ยถ้าผมย้อนหลังสัก สองสาม ปีนะครับ
อืม
ปีอย่างปีหนึ่งสาม สอง สองเปอร์เซ็นต์กว่าผมจำตัวเลขละเอียดไม่ได้แล้วปีหนึ่งสาม สองเปอร์เซ็นต์กว่าแต่พอปีหนึ่งสี่เนี่ยปีหนึ่งสี่กองนี้ได้ขึ้นมาประมาณเกือบเกือบ
ครับ
ห้าจุดแปด ปีที่แล้วปีสองพันสิบห้าก็ได้มาประมาณ สามจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ต่อปีนะครับคือคิดเป็นปีปฏิทินปีหนึ่งสี่ได้ประมาณ
ครับ อืม
ห้าจุดแปด ปีที่แล้วได้ประมาณ สามจุดเจ็ด
ครับเฉลี่ยห้าปีย้อนหลังของกองนี้ เค ฟิก เนี่ยอัตราผลตอบแทนเฉลี่ยนี่ประมาณสักเท่าไหร่ครับพี่ชวง
เฉลี่ยก็ได้สามกว่าครับ
เอ่อสามกว่าๆอันนี้คือบรรทัดสุดท้ายเอ่อเพราะว่ากองนี้ลงทุนไม่ต้องเสียภาษีใช่ไหมฮะ
ครับ ใช่ครับ
เพราะว่าตามเงื่อนไขเนี่ยเกิดขึ้นจากการขายคืนนะฮะ
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยผลตอบแทนบรรทัดสุดท้ายที่บอกเนี่ยไม่ต้องถูกหักภาษีแล้วนะครับ
ใช่ครับ
เฉลี่ยห้าปีย้อนหลังประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ กว่าๆนะฮะ
ครับ
เอ่อ สามเปอร์เซ็นต์ ต้นๆหรือ สามเปอร์เซ็นต์ ปลายๆครับหรือ สามเปอร์เซ็นต์ กลางๆ
ประมาณกลางๆอะครับ
<laughs> ประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ กลางๆนะฮะ
ครับ
นี่คือผลการดำเนินงานย้อนหลังนะครับเฉลี่ยห้าปีของกองนี้ เค ฟิก นะครับแล้วกองนี้เนี่ยเขาคิดค่าธรรมเนียมซื้อขายกองทุนยังไงขาเข้าขาระหว่างทางแล้วก็ขาออกค่าธรรมเนียมคิดยังไงครับ
ครับ ไม่เสียทั้งขาเข้าขาออกนะครับ
เสียแค่ค่าบริหารระหว่างทางนะครับ
ใช่ครับ
ค่าธรรมเนียมกองทุนขาเข้าก็ไม่เสียนะครับ
ครับ
ขาขายออกก็ไม่เสีย
ครับ
ระหว่างทางก็มีค่าบริหารจัดการนะระหว่างทางนี้คิดยังไงครับ
ใช่ครับ คือค่าจัดการของกองทุนเนี่ยเราเรากำหนดไว้ว่าไม่เกิน ศูนย์จุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ปัจจุบันเนี่ยคิดอยู่
อืม
ศูนย์จุดสี่เปอร์เซ็นต์ ครับ
ครับนะ ศูนย์จุดสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับค่าบริหารระหว่างทางแต่ค่าตอนซื้อเข้าค่าธรรมเนียมตอนขายออกไม่มีนะครับ
ครับ ไม่มีครับ
นะครับทีเนี้ยกองเนี้ยสภาพคล่องสูงไหมซื้อขายได้เกณฑ์การซื้อขายนะครับกำหนดไว้ยังไงบ้างครับซื้อได้ทุกวันขายได้ทุกวันไหมครับ
ซื้อขายได้ทุกวันครับโดยเงินลงทุนขั้นต่ำ ห้าพัน บาทครับแล้วก็ถ้าซื้อก็คือได้หน่วยของวันนี้ไปขายก็ได้มูลค่าหน่วยวันนี้เหมือนกันแต่ว่าขายเนี่ยอีกสองวันได้เงินนะครับอย่างวันนี้วันพุธขายวันนี้ก็ได้เงินวันศุกร์
ครับ อ๋อนะ
ครับ
เป็น T บวกสองใช่ไหม
ใช่ครับ
เอ่อขายวันพุธก็ได้สตางค์วันศุกร์
ใช่ครับ
ลงทุนขั้นต่ำของ เค ฟิก เนี่ยเพียงแค่ ห้าพัน บาทเท่านั้นเอง
ครับผม
นะ ห้าพัน บาทนะครับ เวลาซื้อเนี่ยซื้อได้ทุกวันนะแต่ตอนขายเนี่ยสองวันได้ตังค์
ใช่ครับ ครับ
หรือว่า T บวกสองนะครับ
ใช่ครับ
ทีนี้ครับพี่ชวงครับท้ายสุดแล้ว ช่วงนี้หันไปมองตลาดหุ้นก็ยังผันผวนอยู่ ทีนี้ที่เราคุยเนี่ยเป็นเรื่องของกองประเภทตราสารหนี้ อยากให้พี่ชวงแนะนำการจัดพอร์ตการลงทุนนะฮะของคนวัย สี่สิบ บวกลบนะฮะที่รับความเสี่ยงได้ปานกลางหน่อย ว่าตอนนี้ควรมีหุ้นเท่าไหร่ ควรมีตราสารหนี้เท่าไหร่ และตราสารหนี้ที่มีควรเป็นระยะสั้น ระยะกลาง หรือระยะยาวยังไง รบกวนพี่ชวงช่วยทิ้งท้ายไว้หน่อยครับ
ได้ครับผมแนะนำอย่างนี้ว่าพอร์ตสำหรับคนที่ใช้คำว่าเงินลงทุนระยะยาวเลยจริงๆเนี่ย
ครับ
ส่วนที่แบ่งเนี่ยถ้าแบ่งก้อนใหญ่ๆมันจะมีประมาณสักสี่ก้อน
อืม
คือก้อนที่เป็นตราสารหนี้
ครับ
ก้อนที่เป็นหุ้น
ครับ
แล้วก็อันที่เป็นตัวที่ช่วยสร้างผลตอบแทนหน่อยเนี่ยแต่มันต้องถือยาวมากเพราะสภาพคล่องมันน้อยคือพวกกองอินฟาหรือกองอสังหากอง
อ่า
REIT ไอ้พวกอย่างนั้นนะครับ
ครับ
น่าจะมีติดมือไว้หน่อยเพราะผลตอบแทนมันสูงหน่อยแต่ว่าสภาพคล่องไม่ค่อยดีเท่าไหร่
ครับ
แล้วก็ส่วนสุดท้ายบางคนจะไปเก็งกำไรพวกผมใช้คำว่าเก็งกำไรจะทองคำจะน้ำมันพวกนั้นเนี่ยอาจจะเป็นแค่ไอ้ส่วนสุดท้ายซึ่งไอ้ส่วนสุดท้ายเนี่ยผมแนะนำมากๆว่าก่อนลงทุนต้องหาข้อมูลให้ดีก่อน
ครับ อ่า
เพราะอย่างเช่นทองคำคือมันซื้อทองคำแต่น้ำมันไม่ใช่ซื้อน้ำมัน
ครับ เออ
ซื้อฟิวเจอร์น้ำมันก็ทิ้งท้ายไว้ตรงนี้ว่า
ครับ
เฉพาะว่าถ้าจะไปลงพวกเนี้ยต้องศึกษาข้อมูลไปก่อนนะครับส่วนถ้าเป็นตราสารหนี้กับหุ้นเนี่ยตราสารหนี้ส่วนใหญ่จะเป็นในประเทศ
ครับ ครับ
คงจะดูดีกว่าแต่ถ้าหุ้นก็มีทั้งหุ้นในประเทศกับต่างประเทศนะครับ
อ่า ครับ สัดส่วนแต่ละประเภทควรเป็นเท่าไหร่ดีครับ สำหรับคนวัย สี่สิบ บวกลบ แล้วก็รับความเสี่ยงได้ปานกลางครับ
ผมแนะนำส่วนที่เป็นหุ้นก็คงประมาณ สามสิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ
หุ้นประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ
หุ้น สามสิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ส่วนที่เป็นส่วนที่สามที่สี่ที่เมื่อกี้นี่ที่ว่าเนี่ยนะครับคือส่วนนั้นอ่ะมันแล้วแต่ใจชอบมากขนาดไหนว่าอยากจะกระจายที่เป็นอสังหาหรือตัวนั้นอ่าที่เป็นพวกทองคำน้ำมันซึ่งตัวนั้นเนี่ยผมว่ามันมีบางคนตั้งแต่ศูนย์ถึงยี่สิบแล้วแต่แล้วแต่ความว่าจะไปชอบตรงนั้นไหม
อ่า ครับ ครับ ครับ
งั้นส่วนที่เหลือก็จะเป็นตราสารหนี้ครับ
นะ เพราะฉะนั้นพี่ชงแนะนำนะครับ เป็นหุ้นประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ
ครับ
เป็นตราสารหนี้ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ
ครับ
เหลืออีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือก็เป็นกองอสังหาซะสิบ แล้วก็ทองคำซะสิบนะครับ
ครับ แต่ว่าพวกนั้นก็ต้องดูจังหวะเข้าออกหรือว่าหาข้อมูลเพิ่มก่อนนะครับ
อ่า นะครับ เพราะฉะนั้นโดยรวมนะฮะ อันนี้จัดพอร์ตเป็นกรณีศึกษาไว้ก่อนนะครับ
ครับ
สำหรับคนวัย สี่สิบ บวกลบ แล้วก็รับความเสี่ยงได้ปานกลางนะครับ
ครับ
พี่ชงบอกว่าหุ้นก็ประมาณสัก สามสิบเปอร์เซ็นต์
สามสิบสี่สิบได้ครับ
อ่า ตราสารหนี้สักครึ่งหนึ่งคือประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของพอร์ตลงทุนนะครับ
ครับ
แล้วก็เหลือเอาไว้ให้หวือหวาเล่นๆ ก็เป็นกองอสังหาหรือว่าอินฟราประมาณสักสิบ และก็ทองคำสักสิบด้วยนะฮะ แต่สองประเภทหลังเนี่ยให้ดูจังหวะให้ดีกันละกัน
ครับ ครับ
ถ้าจัดพอร์ตได้แบบนี้เนี่ยน่าจะสร้างผลตอบแทนได้ประมาณสักกี่เปอร์เซ็นต์ครับเนี่ย
เพราะว่าเพราะตัวใหญ่ที่ประมาณ สามสี่สิบ ที่บอกว่าลงในหุ้นเนี่ย
อ่า
ไปถามหุ้นว่าวันเนี้ยลงไปหนึ่งปีเนี่ยผู้จัดการเขาคงต้องบอกตั้งแต่ตัวเลขติดลบ
ครับ
อาจจะตั้งแต่ลบห้าถึงบวกประมาณ
อ่า
สิบห้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
ซึ่งอ่าก็จะเป็นหุ้นอาจจะอยู่ตรงตัวนั้น
ครับ
ส่วนที่เป็นตราสารหนี้เนี่ยตราสารหนี้ถ้าหากว่าลงแบบพวกสั้นมากๆนะครับพวกตลาดเงินที่ถอนได้หนึ่งทีบวกหนึ่งผลตอบแทนจะประมาณหนึ่งกว่า
อืม ครับ ครับ
แต่ว่าถ้าถือแบบเป็นตราสารหนี้ที่มันยาวขึ้นมาหน่อยอย่างเคฟิกที่ได้รางวัลเนี่ยนะครับคือถ้าถือไปหนึ่งปีก็ตัวเลขเป็นไปได้เนี่ยก็จะสองกว่าขึ้นไป
ครับ ครับ เอาละครับ โดยรวมถ้าจัดกระจายในสินทรัพย์ สี่ ประเภทเนี่ย คาดว่าจะสร้างผลตอบแทนโดยรวมเฉลี่ยแล้วสักเท่าไหร่ครับเนี่ย
ก็น่าจะได้นะครับ สามถึงหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ
สามถึงหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ
ครับ
ถ้าจัดพอร์ตตามที่พี่ชวงลองแนะนำเป็นกรณีศึกษาเมื่อสักครู่นี้ คาดว่าน่าจะได้ผลตอบแทนคาดหมายอยู่ระหว่าง สามถึงหกเปอร์เซ็นต์ นะฮะ
ครับ
ในช่วงตลาดผันผวนแบบนี้ก็โอเคนะพี่ชวงนะ
ครับ
<laughs> เอาละครับ ถ้าสนใจ กองทุนต่างๆของบลจ.กสิกรไทยรวมทั้งกองที่คว้ารางวัลจาก Morningstar ล่าสุดปีนี้คือกองทุนเปิด K ตราสารหนี้หรือ K-Fix เนี่ยสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ไหนยังไงบ้างครับพี่ชงครับ
ก็มีช่องทางได้ทั้งธนาคารกสิกรไทยทุกสาขานะครับ หรือว่าที่ Contact Center ของบลจ.กสิกรไทยเนี่ยนะครับ เบอร์ ศูนย์ สอง หก เจ็ด สาม สาม แปด แปด แปด
อืม
หรือว่าเข้าที่เว็บไซต์ของบริษัทได้นะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท กสิกรแอสเซท ดอท คอม ครับ
สามช่องทางนะครับที่ธนาคารกสิกรไทยทุกสาขาได้เลยหรือที่
ครับ
K-Access Contact Center นะครับ ศูนย์ สอง หก เจ็ด สาม สาม แปด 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 ใช่ไหมครับ
ครับ
ศูนย์ สอง หก เจ็ด สาม สาม แปด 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 หรือที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท กสิกรแอสเซท ดอท คอม นะครับวันนี้ขอบคุณอย่างสูงเลยนะครับพี่ชงครับ
ครับ ครับยินดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับพี่ชวงคุณชัชชัย สฤษดิ์อภิรักษ์ท่านรองกรรมการผู้จัดการจากบลจ.กสิกรไทยนะครับคุยให้ฟังถึงกองทุนระดับ top ๆของทางบลจ.กสิกรไทยเลยกองนี้นะครับมาคุยถึงกองทุนระดับ top ๆของทางบลจ.กสิกรไทยเลยและก็เป็นกองที่ได้รับความนิยมเป็นอย่างยิ่งทีเดียวสำหรับกองทุนกองนี้นะครับและก็ย้ำอีกครั้งหนึ่งถ้าสนใจสอบถามเพิ่มเติมที่บลจ.กสิกรไทยหรือ K-Access Contact Center ศูนย์ สอง หก เจ็ด สาม สาม แปด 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 ศูนย์ สอง หก เจ็ด สาม สาม แปด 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 หรือที่ธนาคารกสิกรไทยทุกสาขาทั่วประเทศเชิญได้เลยนะครับเวลาหมดแล้วครับผมยุทธนากลับมาใหม่พรุ่งนี้ที่นี่เวลาเดียวกันนี้สวัสดีครับช่วงรู้ก่อนรู้ลึกรู้เท่าทันทุกเกมการเงินรายการ Money Shot รู้ก่อนรู้ลึกรู้เท่าทันทุกเกมการเงินดำเนินรายการโดยยุทธนากระบวนแสง